แคนโต้ เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ครับวันนี้จะมาตอบคำถามนะครับที่เจอปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดนะครับของรุ่นตู้เชื่อม MMA สองร้อย นะครับ
อ๋อในกรณีนี้ก็ก็คือจะเจอบ่อยลูกค้าโทรมาบ่อย ลูกค้าก็บอกว่าลวดก็วิ่งออกมา แต่แตะชิ้นงานแล้วมันไม่ spark ในกรณีนี้ก็จะมีสวิตช์สีแดงตัวนี้ต้องให้กดตลอดนะครับ กดให้ลวดวิ่งออกมา แล้วก็แตะชิ้นงานมันถึงจะ spark ถ้าไม่กดตัวนี้ก็เหมือนไฟจะไม่เดินก็ไม่สามารถเชื่อมได้
ถ้าเอาไปเคลียร์ๆก็
ใช่
เชื่อมไม่ได้ครับผม
ตัวนี้นะครับถ้าเป็น MIG ทับ MMA สองร้อย ก็จะมี ฝั่งถ้าเป็นด้านหน้านะครับฝั่งขวาฝั่งซ้าย ฝั่งตัวเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแบบปรับ ความเร็วลวด ครับผมช้าเร็วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระแสไฟครับผมตัวนี้ปรับก็ต้องปรับให้ balance กันเท่ากันครับ แล้วก็การเชื่อมปรับไฟก็อยู่ที่ขนาดของเหล็กหนาบางครับผมตัวนี้ถ้าเป็น MMA ก็จะ ฝั่งนี้ ฝั่งขวา เป็นปรับกระแสไฟครับผม
ตัวสองห้าศูนย์เหมือนกันค่ะ
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็น MMA ก็เหมือนกันฝั่งขวาถ้าเป็น MIG ถ้าปรับไฟก็จะเป็นฝั่งนี้ซ้ายอันนี้เป็นความเร็วลวด ในกรณีนี้นะครับก็ หนึ่งสายดินนะครับ จะเป็นหรือว่าสายกาวตัวนี้ บางทีลูกค้าต่อเห็นเป็นขั้วสีดำแต่ ตัวเนี้ยถ้าเป็น MIG เราต้องต่อที่สีแดง
ใช่
เพราะว่าบางทีลูกค้าเห็นเป็นแบบขั้วสีดำก็เลยต่อสีดำ
ถ้าต่อเข้าควร
ก็เลยเชื่อม MIG ไม่ได้ไฟก็เลยไม่เสถียร
ถ้าจะต่อให้ถูกวิธีก็ต้องต่อเข้าขั้วแดงครับ
ใช่
มันถึงจะเชื่อมได้ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับจะต่อประมาณนี้ครับ
อ่า
คือแค่สองสายนี้ถึงจะ
ใช่ครับใช่สองสาย
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวที่จับออฟตัวหนึ่งแล้วก็ปืนมิก
ใช่ใช่
หนึ่งประมาณนี้
วันนี้เราก็มาตอบคำถามที่ลูกค้าถามมาบ่อยๆนะครับคือตอบไปแล้วนะครับสามคำถามครับ แต่ถ้าท่านใดที่เจอปัญหาอย่างอื่นอีกนะครับ ให้ มาถามที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับข้างด้านล่างนี่ครับ เดี๋ยวเราจะตอบปัญหาเพิ่มเติมให้อีกนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย